เลอเยา้าับสะไคปัแนแหงอิเลฟไตแชนแนลอ้อนใหมสูงตรงตากพีนอเขาอันอยู่เมืองไทยอันอยู่นอกเมืองอันอยู่กูตีกูสัมกูเปิงอันเจอเป็นไตเกาหลีไตกูจันกูทันไตมากมีไตอัมมากมีไตอันไปหูต้ตว,ว่าจำเตฮหอดปีใหม่ไตเย้าในคณะเหลือแทงหนึ่งเหลือนกับสี่วันจำเตะเสียงปีสองเฮงเศร้าเตไปยางเขามาปีสองเฮงเศร้าเฮาขา,าอรเลฟไตแชนแนลย้อนเอามังกลาตั้งหลีมาหอด ฮอตตอนพีน่นอเขากูก็จันทรอ่านภาพตอนโฮมจมปอยปีใหม่ใต้ปีสงเหงสิภานีวะงเปาปีโว๊ะปีนั่ย้อนไ้พีน่นอเขาให้มีตังกัดเย็นให้มีตังอันเครใครเป็นให้ไปก่อนที่ไหลมาที่ไหลนาการอันเฮ็ดอยู่เซต้าในก็ให้ขึ้นใหญ่โตตอนอามาตั้งฮักอามาความฮักอามาผู้ยิ่งผู้ใจอามาลองอันเครใครเป็นลองการลองเมือง ลองปลูกซอมกอหลิย้อนให้พี่น้องไตกูจัน่นกูทานอันในถ่อมอันไรงีนอันปันเอ็นปันแห้งอิเลฟไตแชนแนลมาอยู่เจ้งหนังข้าวยำหึงอันมีอยู่หิ้งสองหมื่นก็นให้อยู่ลีกัดเย็นมีเงินมีคำกว่าตั้งหลายมาตั้งหลายก็อย่าให้มีเพคเขียนสั่งมาเวมาจำเสกกรรมติค้าเอาข่าวเงาวป้อยปีใหม่ไตอันปี่น้องไตเฮาเตลัยสืบเฮ็ดปังป้อยหับตอนปีใหม่ไต้ปีทรงแห่งสิบฮานีวะ่ะ ตีเวงเก่งใหม่ปีน่ายมีจัดอยู่เจ็ดอองว่าคณะจัดอยู่เจ็ดตีคณะเตเอาเมือวันที่13 1 0ถึง15เดิน12ปีสองเหิงสาวอันนี้ก็เป็นปุนพรอันนี้ก็เป็นอันนี้นํำยกยองต่างที่จู้ถึงก้นอันมีเจตนาอันมีน้ำใจขับขึงตาเตะให้ตายเฮาไหลป้อมมาจู้ตุมให้ปอเลยมาหกทบให้ปอเลยมาสแสดง ออกความเป็นไตเฮาไฮไลท์กำผ่าในเปิรนปรไลไอยหูจักเฮาอันในก่อย้อนฝากตอนถึงผู้ขับขึงผู้มีนาการเฮ็ดจึงเฮือแลพป่น้องไตเงินเคยไตเจอเคยไตเปินในกำผ่าลุ่มผ่าเปินปรนบ่ตเตไลหูจักอามเฮาอันมานั่นปีน,น้องอันผู้มีนาการเจอเจ้าเขาเป็นปเล่งเป็นก้นขับขึงมีนาการเฮ็ดปลอยก็ขอให้โตตอนให้ขึ้นใหญ่ ไฮไลมีพรดีต่ใจต,ตั้งเสียงเสกกรรมที่ขาเนาะย้อนเอาข่าวงามมาลาถึงปี่น้องอันเจออยู่ตีเก่งใหม่ก็ลีนะคณะนะอันคับคึงมีอยู่เจ็ดตีค่ะว่าตีน้ําป่ดนหนึ่งในตีวัดกูเตาในคณะนะในเมืองค่ะตีในเมืองค่ะนะเนาะเตียววันที่ 13- ถึง15หมอความอันเต็มมาฝันตั้งเซือใจพี่น้องเขานั่นเด็มมีใจเมืองคำทนสองมาใจแสงเมืองทนสองมา ใชก่อนคำทนสีมานั่งเหลาเหลาทนหามาญิงโมเหลาทนหกมาหญิงเข็มคำทนเจ็ดมานั่งจันหอมบ่ในคานอตีวัดกูดเตาในคณะตีในเก้งใหม่ในเมืองกําเหลวคานอะตีวัดกูดเตาเดี่ยววันที่13ถึง15เดือน12ปีสองเฮงสาว่าบินน้องหอค่ะทนสองมาวัดสันกูลือ้อบ่นะอ,นนอาอเภอสันกําแพง หมอความอันเดมะปันตั้งเสื้อตั้งเปียวนั่นในในปางป้อยก็เดมีพิงทุงไตนะมีอันตั้งเปียวตั้งเสื้อใจแล้วก็เดมีตั้งขีนโคของทนงนะกูสัมกูเพิงอันในเป็นเจ้าหนังเฮาหนึ่งปีเฮาตีลอ่อนกันเมื่อแสดงออกถึงความเป็นไตนะมีหมอความทนหนึ่งใจทุนล่าทนสองใจวงเฮิงนะทนสามมาใจตื่นหลีทนสี่มาใจตื่นแรงทนหามาใจเหลินใสทนหกมา คูแรงปังนะทนเจ็ดมานางล่าโนนนะทนแปดมานางไข่นางไข่หมนะทนเก่ามาใจเหลา่าตื่นแรงในคะน้องทนสามมาตีวัดอ่ะคติยะนะ,นะครับนะอันในตีเมเมีมแตงนคะครับพี่น้องเข,ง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 ขาค่ะจัดเอาวันที่1 3บสถึงสิอยู่ตีไรจำตีไรก็ออ่อนกันเมื่อค่ะนาะ วงต่อยตึงสบายสบายนะหมอความเตี้ยมีไผ่พ้องนะครับพี่นอ้องเขาก่อขึ้นกับสืบต้องถามเอาภูรับขึงงานในคณะถ่อมต้วอ่าตัวเอาตีเอาไว้ประชาสัมพันธ์นะครัทนสีมาวัดกูมานนะมงคลใช้ในคณะตีอำเภอดอยสะเก็ดวงดนตรีสายเฮอรแลงในครวานะทนหามาวัดป่า แลดนะฮะเมจแจมคณะตีอำเภอเมจแจมเจอพี่น้องเขาอยู่เมจแจมเอยอยู่ตั้งฟังไอ้นะี่ก็ขึ้นเมรลติป,ปอยปีใหม่ใต้เฮาอันไรเกิดขึ้นครับคืนืน,นะตีอำเภอเมจแจมมีหมอความใจมูอ่าใจมูแสงอ่าสองมาใจไทยสามมานะใจอ่อนแรงสี่มาใจก่อนหามาใจเหลา่าเปิงหกมาอ่าหน่อแรงนะเจ็ดมาสายวันนะแปดมาสายสายแรงส เราก็เก่ามาสายหลา่าใจเหลาสิบมานางแสงอู11นางวันสาย12นางคำหลู่13บหญิงหญิงน้องนะฮะหญิงน้องในคณะทนฮกมะนะนห,นหลังเซเว่นเก่าปีน้องเขาค่ะอยู่จอมแยกหนองจอมอำเภอสันทรายวงไหตึงพี่น้องทุ่งป้งค่ะว่าพี่น้องทุ่งป้งก็อ่อนกันเขา้ากับปันเอ็นปันแห้งใสกกร,รมดีค่ะเนาะ ทนเจ็ดมาวัดเป่งหลงอันไนก็หลียกยองค่ะนะอันตีนยเป็นหากเงาเป็นตีหักษาพิงทุงความลาดหลีกไลยพ้อกะเลียดดีเป่งหลงในเหมือนเฮากว่าเมืองใต้เอานะนะม,มาเป็นจื้อป้ายซอยอม,มาเป็นจื้อห้องเฮนอม,มาเป็นจื้อวดัดเตะใจตือหลีกไตน้หนำ,นำลูกอ่อนก็เตะเลยเห็นข้าวยำรือปิ๊กจองนั่นน่ค่ะนะวันที่13-15ถึง ต,ต,ตีไนเตเตวายลูปูจอพองอ่าพองยอคูหมอไตาวาอันในก็เป็นตีอันเฮาคานะฮะใครให้พี่น้องเขาเฮ็ดปางปลอยเสน่ก็มังปอกก็มีหมอความก็เป็นอันดีเปียวดีเซอร์เหมือนเจ้าหน่าว่าตีเป้งหลงได้เตเตียมมีหมอความก็หน่าว่าเป็นตีหลียกยองตีหลีอามนะเป็นตียกยองต่างถึงคู่หมออา่า ผูมออันแตมหลีกไต้ไฮโปตัวไต้อําหายไฮโปตัวไต้ไรมีไหวขึ้นในกัมพาตีเป็งหลงในดียกยองดีอามเตมเต้ขาอันจะไน้เป็นแทงตีหนึ่งคณนะอันจัดคับขึงไห้อยู่ตีในเมืองไทยก้อยขะก้อยหนา่าวติเมืองกอกได้ตีมีไววอยู่สี่ถึงนะห้าตีคณะเฮาขาย้อนเอามาลาดไท่มเหมือนเจ้าหนังว่าเมืองเกอกในในคณนะวันที่12-13ถึงสิปี2องเาตลาดสมบัติบุรีบางโบทอ้องในคารพิโน่ค่ะ หมอความอันมีจื้อมีเสียงในเจมาครับขึงน่ะมีใจหันรแรงอันในก้อนในดุมผ่านในหูจักหนามเล้วคันเนาะสองมาใจล้อมบุญนอ่ะอยู่ไว้ตีเก่งใหม่ใจจําทุนสี่มาใจเสริมใหม่ห้ามาใจเสื้อหกมาใจยุ่มเหลืนเจ็ดมาใจปีแปดมานางหมูนางหมูหมวยแรงเก่ามานางนนน่ะนางนนตนี่คัะนะสิบมาโพยหนุ่มนน โอ้แคมเตคานอเจอกาะหางดีไวเ้เตคาเอาตัวเอาคิงอะไรกะถ่อมตัวคานาะกนเจออยู่จอมบางโบทองในเมืองเกนอกนนทบ,บุรีในคานะสิบเอ็ดมานางหนุ่มเมาส์ในคาว่วาพี่น้องเขาคะ่ะเมื่อไนอิเอน,นเลฟไตแชนแนลยยอนเอาข่าวเงาอันเดมาลาไทพาี่น้องเขาเลยถ่อมในเะตมีอ่าซอยตตมีไวแทงหลายตีหลายอองอยู่อันเดจัดขึ้นในเมืองกากนั่นในคานะเมื่อในย้อนฝากตอนพี่น้องเขา ให้มีตั้งเปี่ยวตั้งเสือ้อห้อ่องให้มีแคมแลบตาโตใจให้อยู่ลีกินหวานให้กัดเย็นซ้ำสาขับตอนโฮมจมปีใหม่ไต้องหิงานีฮงเป่าปีโวในคณะนะไม่สุงคะ่ะพอเจิกหันถึงย่าจอยกันแช่ปันใ้พี่น้องไต้ไรหู้ไรหันเฮาค่าอินเลิฟไต้แชนแนลย้อนขอบใจผู้ปันิเอนปันแห้งเต้เต้ขาไม่สุงคะ่ะ